ก่อนที่จะสายไป อยากบอกเธอทุกลมหายใจต้องการให้เธออยู่เคียงฉัน และขอรักเธออยากหยุดเวลาไว้ เก็บเอาความทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ คงไม่
เมื่อเช้าทำไมคุณไม่มาเข้าประชุม ตัวแทนจากศรีลังกาเขามาตกลงกับเราเรื่องพลอยดิบ
เรื่องติดต่อต่างประเทศเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว คุณตัดสินใจเองได้นี่ และเรื่องพลอยดิบเนี่ยนะผมไม่เคยคัดค้านอยู่แล้ว
แต่เขาต้องการพบตัวคุณ และฉันก็อยากรู้ว่าคุณหายหัวไปไหน
ผมเอาของไปให้ลูกค้าดู
ลูกค้าคนไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
จำเป็นด้วยเหรอ
จำเป็น เพราะฉันต้องการรู้ว่าคุณกำลังป้ออยู่กับใคร เงินไม่กี่แสนคุณถึงยอมทำให้สนใจกับผลประโยชน์หลายสิบล้านได้ คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
เลิกทำร้ายร่างกายผมหน่อยได้ไหม เราเป็นคู่มั่นกัน ไม่ใช่นักมวย
คู่มั่น คุณยังมีหน้ามาคิดถึงคำนั้นด้วยเหรอ
ไม่คิดก็ได้ ถ้าหากคุณต้องการจะถอนมั่น
ไตร ไตร
ผมอยากจะเห็นเมืองไทยในสมัยที่ยังมีคลอง ยังมีความร่มเย็นเป็นสุข ผู้หญิงในสมัยนั้น เหมือนคุณการะเกด
ไตร แม่พูดได้คำเดียวเลยนะว่าลูกน่ะเหมาะกับหนูราณีมากที่สุดแล้ว ลูกโชคดีที่สุดแล้วด้วย หมั่นเอาใจเขาให้มากๆผู้หญิงอื่นจะแวบเข้ามาในชีวิตนี่ก็อย่าไปสนใจมากนัก มีแต่จะมาเกาะเรากินไม่ได้เชิดหน้าชูตาหรือว่าค้ำจุนธุรกิจเราได้เหมือนอย่างกับหนูราณี เข้าใจที่แม่พูดไหม เข้าใจไหม
อ่ะ กาลเกต
คุณพ่อให้เรียกหาลูกมีอะไรหรือคะ
เออเออเข้ามาสิลูกมามามาคุยกันใกล้ๆลูกนะ เออ อืม ก็เดือนหน้าก็จะถึงวันแต่งงานแล้วนี่ลูกนะ มีอะไรขาดเหลือก็ บอกพ่อนะลูกนะ
ผ้าผ่อนท่อนสบายก็ยังไม่เห็นจัดเตรียม ระวังนะจ๊ะหลานกาลเกตจะฉุกละหุกจนไม่ทันการ
อืมนั่นน่ะสิ ถ้ามีอะไรเนี่ยบอกให้ แม่สวะเนี่ยเขาช่วยดูแล ไอ้เครื่องเพชรเครื่องทองถ้าลูกไม่อยากให้บ่าวไพร่มันจับมันต้อง ก็ให้ น้าเขาดูแลให้นะ
ลูกเรียนคุณแม่ไปแล้วค่ะว่าขอเลื่อนงานแต่งงานไปก่อน
ทำไมล่ะลูก เนี่ยออกไปข้างนอกซะก่อนนะ อยากจะคุยกับลูกสองคน
ค่ะคุณพี่
อืม ทำไมล่ะลูก ลูกมีเหตุผลอะไรผลัดวันแต่งงานกับพ่อเชื้อเขา
ลูกอยากจะอยู่ดูแลรักษาพยาบาลคุณแม่ให้หายดีซะก่อน เพราะตอนนี้คุณแม่เองก็ไม่มีใครนอกจากลูกคนเดียว ถ้าลูกต้องแต่งงานไปตอนนี้ ลูกเองก็คงจะไม่มีความสุข เพราะคุณแม่ก็ยังป่วยอยู่
อืม อืม มันคงไม่ใช่เพราะว่า ลูกไม่ได้รักพ่อเชื้อนะ
คุณเชื้อเป็นคนดีมากค่ะคุณพ่อ
อืมก็นั่นนะสิ คุณเชื้อเนี่ยก็เป็นคนหนุ่มที่ดี เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะลูกนะ นี่ถ้าลูกเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาแล้วก็ ชีวิตลูกเนี่ยจะไม่ลำบากนะ
ลูกทราบค่ะ แต่ถึงอย่างไรลูกก็อยากจะขอความกรุณาคุณพ่อ ลูกอยากจะเลื่อนวันแต่งงานไปก่อน ส่วนเรื่องคุณเชื้อ ลูกจะทำความเข้าใจกับเธอเองค่ะ
เอา เอา เอางั้นก็ตามใจลูกนะ พ่อก็คิดว่า พอเชื้อเขาคงจะ เข้าใจลูกอยู่หรอก คงจะเห็นใจลูก เพราะว่าเขาก็ปักใจอยู่แต่ลูกคนเดียว
คุณกระเกตเจ้าขา คุณเชื้อมาขอพบเจ้าค่ะเธอรอคุณกระเกตอยู่ในสวนเจ้าค่ะ
บอกให้เธอรอไปก่อนฉันยังป้อนข้าวแม่ไม่เสร็จ
เจ้าค่ะ
เกด ไปหาคุณพี่เธอเถอะไป นะลูกนะแม่อิ่มแล้ว
คุณเชื้อคะ
การะเกด
คุณเชื้อมาแต่เช้ามีธุระอะไรหรือคะ
เจ้าคุณพ่อของน้องให้คนไปส่งข่าวบอกพี่พี่ก็เลยรีบมาจ้ะ เรื่อง เลื่อนวันแต่งงานของเรา
ดิฉันอยากให้คุณเชื้อเข้าใจและเห็นใจดิฉันบ้าง
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรน้องสักคำเลยนะ เอาเถอะจ้ะ เลื่อนอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าพี่เนี่ย มั่นใจในตัวน้อง การะ เกดจ๊ะ พี่มาเนี่ย ก็เพราะพี่อยากจะบอกว่า ยิ่งนานวัน พี่ยิ่งรัก แล้วก็ชื่นชมในตัวน้องมากขึ้นทุกวันนะ หน้าที่ของลูกที่จะต้องกตัญญูกับพ่อแม่เนี่ย สำคัญกว่าความสุขส่วนตัว เอาเถอะจ้ะ น้องรอให้คุณแม่หายก่อนก็ได้ พี่รอได้ เพียงแต่ น้องอย่าทำให้พี่รู้สึกว่า น้องหลบหน้าพี่ พี่ก็สบายแล้วจ้ะ
ดิฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะ
อยากหยุดเวลาไว้ ทรงจำที่ดีที่มีแต่เธอในหัวใจ
ทำไมอะจ๊ะ พี่แค่อยากจะขอจับมือน้องเท่านั้นเองอะ
เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะไม่เหมาะนะคะ
ไม่เหมาะยังไงอะก็เราเป็นคู่มั่นคู่หมายกันไม่ใช่เหรอ
แต่ถึงยังไงดิฉันก็ไม่อยากเป็นขี้ปากใครอยู่ดี ใครนะ